กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมนี่คือช่วงรายการรีวิวผลิตภัณฑ์รถใหม่ครับผมอยู่กับปั๊กอุ่นหมีใจดีโควิดไม่มีครับผมบอกเลยว่าเกาะทันยุคทันสมัยมาก Perfectcar ของเรานะพ่นฆ่าเชื้อกันตลอดเจลมีแอลกอฮอล์มีแมสใส่ทุกคนครับตรวจสุขภาพกันทุกคนเรียบร้อยแล้วใครสนใจอยากดูรถดีๆอย่างที่อยู่ด้านหลังผม Rocco คันนี้เป็น 4 cab นะ4ประตูเป็นตัว 2x4 ครับ อ่ะเดี๋ยวบันทางการกันไปภาษาชาวบ้านก็คือยกสูงแหละครับผม4ประตูยกสูงตัว 2.4G เกียร์ออโต้นะครับ คันนี้เป็นรถปี 2019 นะครับ 2019 มันเลยเป็นรถปีใหม่ๆสภาพก็ใกล้เคียงกับตอนออกมาจากห้างออกจากป้ายแดงตอนผมขายเลยครับ ก็รถคันนี้เป็นสีขาวมุกนะครับถ้าเป็นสีขาวมุกตอนออกจากห้างเนี่ยหรือว่าออกจากโรงงานเนี่ย เขามีการเก็บค่าสีเพิ่ม แต่ว่าของเราไม่มีนะครับอันนี้ก็สีขาวมุกเดิมๆโรงงานเลยคุณภาพสีโอเคมากนะ เอาจริงๆเพราะรถมันก็ยังปีใหม่อยู่รถมันไม่ได้ปีเก่าเลยแล้วก็ทุกอย่างเหมือนใหม่อยู่ค่อนข้างเยอะเลยครับผมเรียกว่า คุณภาพสีตัวถังโดยรวมคันนี้ผมให้อยู่ที่ 98% นะครับผมให้อยู่ที่ 98% มีไฟหน้าเป็นเลนส์โปรเจคเตอร์พร้อมไฟ Daytime Running Light แบบ LED มาให้ Revo ที่มีออปชันตัวนี้จะเป็น Revo ตั้งแต่ตัว E Plus ขึ้นไปถึงจะมีให้ถึงจะเป็นไฟแบบนี้ให้พร้อมเป็นไฟหน้าแบบเปิดปิดเองอัตโนมัติด้วยนะครับผม เอาจริงๆ E Plus ตอนผมขายป้ายแดงมันก็ 800,000 850,000 870,000 แล้วนะ จะแตะ 9 แล้ว ถ้าขยับเป็น 2.4G เนี่ยแตะ 900,000 แล้วนะ แต่ราคาตัวนี้บอกเลย ถ้าเป็นราคารวมโปรแล้วนะคุณเหลือ 700,000 กว่าบาทเองเดี๋ยวราคาผมพาไปดูท้ายคลิป ก็ Rocco มันเป็นตัวพิเศษครับตัวพิเศษ เกือบทุกแบรนด์นะ ไม่ว่าจะเป็น Navara ตัว Sportech ถ้าเทียบต้องเทียบกันอย่างนี้นะ Navara Sportech ผมจะไม่เทียบกับ Black Edition หรือถ้าเกิดเป็น Isuzu ก็ต้องเทียบกับตัว X Series ครับผมก็ตัวไอรุ่นพวกนี้จะเน้นในเรื่องถึงความสปอร์ตแล้วก็เน้นในเรื่องของถึงความหรูหราเขาก็จะใส่พวกส่วนที่เป็น Piano Black พวกนี้มาให้ครับ ไฟตัดหมอกมีให้ครับคุณผู้ชมป้ายทะเบียนสวยๆเลยครับ6686นะครับ ถ้าเกิดซื้อที่ Perfectcar ของเราค่าจัดค่าโอนไม่มีเก็บครับ พร้อมดำเนินการเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพให้คุณผู้ชมฟรีๆเลยนะ ฟรีคือฟรีไม่บวกไม่หมกไม่ใช้อะไรไหนทั้งนั้นครับ ด้านข้าง dimension ของตัวรถครับผม ฟิล์มดูแล้วเป็นฟิล์ม 60 ประหลอดอ่อนทั้งคันนะครับกันสาดมีมาให้นะ ครับบริเวณด้านข้างของตัวรถนะครับผมยางเป็นยาง AT ของยางของ Dunlop นะ ก็คันไหนที่เป็นตัว Rocco ก็จะเป็นยางสเปคนี้หมดเลยครับผม ยางใหม่ๆนะคุณผู้ชมยางรถมันปี 19 ยางใหม่แน่นอนครับ ตัวครอบกระจกด้านข้างเป็นแบบสีดำ piano black ครับ พร้อมไฟเลี้ยวมาให้เพื่อช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนนะ มือเปิดเป็นสีเป็นดำ piano black เหมือนกัน แต่ว่านี้เจ้าของเดิมเขาใส่เบ้ากันรอยมาให้ เป็นเบ้ากันรอยลายโครเมียม ก็ดูสวยดีไปอีกแบบ แต่ถ้าส่วนตัวผมนะ ผมชอบแบบไม่มีมากกว่า มันดูแบบสปอร์ตมากกว่า จะซื้อไปไปแกะออกไปอะไรแล้วแต่ท่านเลย แต่ข้อดีคือเขาติดมาให้เนี่ย คือยังไงถอดไปไม่มีริ้วไม่มีรอยเล็บแน่นอนนะครับผมดีกว่าไม่มี แต่สำหรับตัวผม ผมว่าถอดออกแล้วใส่ฟิล์มใสๆจะดูสวยมากกว่า อันนี้ก็แนะนำเพิ่มเติมมันให้นะครับ ใครชอบจะซื้อไปทำอะไรก็ได้เลย ถ้าท่านซื้อไปแล้วนะ ด้านในของตัวรถยังเน้นอารมณ์ความเป็นสปอร์ตครับ คอนโซลข้างหน้าพวกนี้บอกเลยมองแล้วเหมือน Fortuner ไปแล้ว 80% นะครับผมอารมณ์เหมือนกันเลย วัสดุใกล้เคียงกัน แต่ Fortuner เขาจะเพิ่มส่วนที่เป็น soft touch เพิ่มเข้ามา แล้วก็โครงสร้างเนี่ยก็จะคล้ายๆกันครับ บริเวณน็อตทุกอย่างเม็ดองเม็ดอาร์คพาช่างมาลื้อดูได้เลยนะ การันตีความเดิมมากสำหรับรถคันนี้ครับ สีประตูด้านข้างไม่เคยทำมานะ สีเดิมๆ ตัวกันเลยตัวหัวน็อตทุกอย่างไม่เคยโดนขัน พามาดูกันได้ ผมไม่ว่าเลยจะขึ้นหงขึ้นห้อยมามุดดูมาได้เลยครับ คุณภาพสมราคาแน่นอนครับผม ราคาติดตรงไหนอยากได้อะไรบอกนะ ขายได้ขายให้ แอร์หลังมีให้ scuff plate ก็มี scuff plate จากโรงงาน อ่ะ แล้วก็อันนี้เน้นหน่อยนิดนึงครับ ถ้าเป็นรถกระบะที่มี sport bar ด้านหลัง ไม่ว่าจะเป็นนาวาร่าตัว Sportech หรือว่าตัว Isuzu X Series ผมจะค่อนข้างเน้นตรง sport bar พยายามให้ดูดีๆครับ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นสีที่ออกเป็น metallic วัสดุเนี่ยจะเป็นพลาสติกพิเศษ จะไม่ใช่เป็นตัวเหล็กอย่างนี้ ถ้าใครเช็ดรถไม่เป็นหรือว่าไป car care ไหนเช็ดไม่เป็นเผลอเอาน้ำยาขัดสีอย่างพวกคาหน้าหรือคาโก้ใส่ผ้าไปถูนะ บอกเลยเละ เละเละเน่าเลยอะเละเน่าคือยังไงทำยังไงก็ไม่สามารถกลับคืนมาได้นะ มันจะต้องทำใหม่อะต้องเปลี่ยนใหม่เลย อันนี้ให้ดูให้กล้องแพนดูให้เลย เนี่ยเงาเงาไม่มีรอยไม่มีอะไรเลยครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องดูแลรักษาค่อนข้างเป็นพิเศษนิดนึงนะ ถ้าสำหรับใครที่มีรถประเภทนี้ ตัวซุ้มล้อมีให้เห็นไหมไม่มีรอยด่างขาวๆไม่มีริ้วขีดข่วนเป็นสีดำด้านๆนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ดูแลยาก แต่ว่าอย่าดูแลผิดวิธี อย่าใช้น้ำยาพวกนั้นมาเช็ด ต้องควรใช้พวกแว็กซี่อะไรเช็ดพวกนี้ก็เพียงพอแล้ว ที่พูดคือให้ดูไม่มีรอยความเนียนนะ ความการใช้งานมาดีๆ อันนี้เป็นด้านหลังครับ ด้านหลังครับ ก็ตามที่เห็นบนท้องถนนเลย ตัวกันชนท้ายติดตั้งมาให้จากโรงงานนะครับผม โลโก้คำว่า Hilux Revo นะ มีหลอดไฟเบรกตรงนี้ให้เป็นเนี่ย มันเขียนไว้เลย Toyota Stanley แล้วพร้อมรหัสเอาไว้ หลอดไฟแบบ Stanley นี่คืออายุการใช้งานมันจะนาน มันจะคงทนครับผม เปิดท้ายมา อ๋อ คันนี้มีออปชั่นเสริมนะ ตัวนี้คือเป็นตัวผ่อนแรง ตัวเอามือออกหน่อย อันนี้เป็นตัวผ่อนแรงกระบะ เหมือนที่น้องๆ เหมือนที่เจมส์ชอบถามมาว่าพี่ปั๊กทำไมยกง่ายจัง คือมันเป็นตัวผ่อนแรงนะครับ ต้องลองมายกดูนะ อันนี้เป็นตัวผ่อนแรงของฝาท้าย ผมเคยขายอยู่ เฉพาะตัวฝาท้ายไอตัวผ่อนแรงผมขายอยู่ว่า 2,000 กว่าบาทแล้วนะ อันนี้ติดตั้งเสริมไม่ได้มีมาให้กับตัวรถนะครับ แล้วก็ตัวทุกอย่างเนี่ยหัวนน็อตเดิมๆหมดทุกอย่าง liner Toyota แท้ๆนะ อ่ะ อันนี้เป็น dimension ทางด้านขวาของตัวรถครับผม ก็มีตัว sport bar ชอบตรงยางเนี่ยแหละครับ ที่มันเป็นล้อแม็กสีดำเงาพร้อมกับขอบยางสีขาว ก็ช่วยให้อารมณ์ในเรื่องของความเป็นสปอร์ตเนี่ยทำได้ดีค่อนข้างดีนะ แต่ชอบจริงๆก็คือสีตัว body รถนี่แหละ สีขาวมุก ต้องบอกว่ามุกสีเบอร์มุกในรถ Revo ตัว Rocco เนี้ยก็ทำมาค่อนข้างดีดีมากๆเลย ตัดกันเข้ากับตัว sport bar สีดำกับสีเทา metallic ดูแล้วโอเคมากๆเลยครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกัน บอกกันเลยเลขไมล์น้อยมากๆ โอเคครับ อยู่ด้านในตัวรถกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ต้องบอกว่านั่งแล้วก็เหมือนใหม่มากๆเลยนะ ใหม่ก็หลายๆอย่างอยู่ก็พยายามหาจุดร่องรอยที่บอกว่าถ้ามีตำหนิอันไหนก็จะพยายามหามาบอกนะ แต่มันก็ยังไม่ได้เจอเลยครับ ก็ ขออนุญาตเปิดหน่อย โล่งขึ้นเยอะ ครับก็พลาสติกหุ้มข้างบนเนี่ยก็ยังไม่ได้แกะออกเลยนะ ตัวม่านบังแดดข้างบนมีแกะฝั่งซ้ายแล้ว ฝั่งขวายังไม่ได้แกะ กระจกข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าให้กุญแจเป็นกุญแจแบบดอกไข ถ้าเกิดเป็น 2.8 จะเป็นแบบ push start ให้นะครับผม อันนี้เป็น 2.4 อยู่ เลขไมล์อยู่ที่ 40,000 กิโลเมตรนะครับผม เลขไมล์แท้ๆไม่ได้กลับไม่ได้กอเลยนะ เลขไมล์อยู่ที่ 40,000 กิโลเมตรนะครับคุณผู้ชมครับผม รถเป็นรถปี 2019 วันที่เราถ่ายทำกันอยู่วันนี้เป็นเดือนมกราปี 2021 แล้วนะ แล้วก็ตัว multifunction ด้านขวาไว้ควบคุมตัวหน้าจอ TFT ครับ ใช้งานง่ายเข้าใจง่ายครับผม ก็ไว้ดูพวกค่า Average การเปิดปิดเพลง หรือว่าข้อมูลตัวรถต่างๆ ดูได้ดูได้ ดูง่ายเข้าใจง่ายด้วยผมว่า มันทำมา option มันไม่เยอะมาก บางทีเยอะมากมันก็ใช้ยากแล้วก็ ไม่ค่อยได้ใช้มากเท่าไหร่ ผมว่าโอเค option ที่แสดงเพื่อความจำเป็นผมว่าแสดงมาออกแบบมาได้ดีนะ multifunction ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวเครื่องเล่นนะครับผม ซึ่งตัวเครื่องเล่นตัวนี้ก็สามารถ เดี๋ยวไม่ใช่ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวล่วง ตัดให้หน่อยนะ multifunction ด้านซ้ายนะครับ จะเป็น multifunction ที่ไว้ควบคุมในส่วนของตัวเครื่องเล่น หรือตัวหน้าจอ DVD ทางด้านซ้ายนะครับ ส่วนหน้าจอ DVD เนี่ยก็เป็นหน้าจอ DVD แบบนี้มีเนให้นะ มี navigation มาให้ มาพร้อมระบบ telematics ครับผมสามารถแจ้งเตือนเมื่อรถถูกขยับ หรือว่าค้นหาตำแหน่งรถ หรือว่ารถโดนโจรกรรมนะครับ หรือว่ารถโดนเคลื่อนไปออกจากจุดที่จอดเอาไว้ มันจะแจ้งเตือนผ่านมือถือได้ แต่ว่าคุณต้องลงทะเบียนก่อนนะ แล้วก็ตัวแอร์ครับ เป็นแอร์แบบดิจิตอลนะครับผมก็สามารถเลือกอุณหภูมิได้ ต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่ 18 องศานะ สูงสุดเนี่ยก็รู้สึกจะอยู่ที่ 32 องศา สามารถปรับเลือกอุณหภูมิได้เลย อยากปรับแรงลมเองก็กดที่ auto นะครับ ไล่ฝ้าหน้าไล่ด้วยลม ไล่ฝ้าหลังไล่ด้วยความร้อนให้นะครับ ใหม่จริงๆกับรถคันนี้นะ เนี่ยสติ๊กเกอร์ QC ตรงนี้ก็ยังอยู่ครบยังไม่โดนแกะไม่โดนลอกออกไปไหนเลย แล้วก็ระบบเกียร์ครับ ระบบเกียร์เป็นเกียร์แบบอัตโนมัตินะครับผม แต่สามารถปรับเลือกเป็นแบบ sequential shift ได้นะ เหมือนของ Fortuner เลย ก็คือคุณสามารถเลื่อนปรับขึ้นปรับลงปรับเพิ่มเกียร์ลดเกียร์เนี่ยได้ตามจำนวนเกียร์เลยครับ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 speed นะครับ พร้อมโหมดขับขี่มาให้ 2 โหมดนะครับ นั่นคือ Eco Mode และ Power Mode ครับผม ก็ตามชื่อเลยครับ Eco ก็ประหยัด Power ก็แรงกดไป ก็ ชอบยังไงกดอย่างนั้นและก็จะได้อย่างนั้นมาเลยครับ ให้กล้องแพนดูคุณภาพของตัวเบาะหน่อยนิดนึง ชอบจริงๆก็คือเบาะนี่แหละ เบาะนั่งรู้สึกว่าเออโอเคมันนั่งสบาย โอ้อย่างตัวหนังของมันเนี่ยครับ หนังเป็นหนัง OEM ของคุณภาพโรงงานนะครับผม OEM ก็คือเป็น เรียกว่าเป็นมาตรฐานของโรงงานอันนี้ก็เป็นเบาะที่หนังที่ติดตั้งมาให้จากโรงงานโดยไม่ได้ผ่านซัพพลายเออร์แม้แต่อย่างใดนะครับ ส่วนตัวเบาะของผมฝั่งของผมนี่ก็เป็นเบาะแบบไฟฟ้าสามารถปรับได้8ทิศทางนะปรับหน้าขาขึ้นหน้าขาลงขึ้นลงแล้วก็เดินหน้าถอยหลังหรือเอนหน้าเอนหลังอย่างนี้ก็ได้นะครับ บอกเลยก็เรียกว่าเป็นกระบะสายหรูอเนกประสงค์ที่ค่อนข้างสบาย เอ้ยเกือบลงจากรถแล้วไม่ได้เห็นไม่ได้พูดอันนี้ไปแล้ว
อันนี้ใช่ไหม
อันไหนใช่ครับกล่องเก็บแว่นทุย ไม่ใช่นะที่เก็บแว่นมันปกตินี่อันนี้เป็นกล้องติดหน้ารถของ Toyota Motor Thailand ของ Toyota แท้ๆนะครับผมไม่ใช่กล้องตัวละ 1,500 2,000 ที่ติดจากจุ๊บสุญญากาศอันนั้นไม่ใช่นะอันนี้เขาจะเดินมาให้เป็นมุมหลบสายตาและตัวแสงตัวแสดงหน้าจอแสดงผลของเขาอะมันไม่จ้ามากเจม โทนมันจะเป็นโทนแบบ โทนมองแล้วคล้ายๆออกภาพฟิล์มอะภาพจากกล้องฟิล์มมันจะดูแล้วไม่แยงตานะแล้วก็จะแสดงผลตลอดอันนี้เดินสายเสียบมาถูกต้องนะไม่เดินสายต่อพ่วงอย่างอื่นมานะ อันนี้ตอนขาย Toyota อยู่ก็ตัวละ10,000 กว่าบาทแล้วนะครับผม10,000 กว่าบาทแล้วจริงๆเดินเข้าไปโชว์รูมไปถามราคากล้องคันนี้ได้เลยยังไงก็10,000 up แน่นอนครับผม อันนี้มายังไงผมไม่ถอดไม่แกะขายนะมายังไงก็ให้ไปอย่างนั้นเลยครับไปเดี๋ยวผมพาไปดูหน้าเครื่องรถกันต่อครับ โอเคครับด้านหน้าตัวรถก็ต้องบอกว่าใหม่ยิ่งกว่าใหม่นะครับผมก็ทุกอย่างรถปี19เดิมๆครับ ไม่มีอะไรใหม่ก็คงไม่ได้แล้วครับ ก็หัวน็อตฝากระโปรงอยู่ครบเม็ดอาร์คเนี่ยเม็ดอาร์คอยู่ครบนะหัวน็อตไม่เคยโดนถอดไม่เคยโดนขัน ถึงแม้กระทั่งมันจะโดนขันคุณเอาผ้ามารองยังไงมันก็ต้องมีรอยให้คุณเห็นอยู่ครับเนื้อสีมันต้องบิดออก รถทุกคัน perfect รับประกันไม่มีชนหนักถึงโครงสร้างหลักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมกอไม้เราไม่มีแน่นอนรถห่วยๆอย่างนั้นไม่มีแน่นอนครับ สีมาร์ค QC อยู่ครบ น็อตบริเวณตัวหม้อน้ำเนี่ยอยู่ครบ หัวแยกอยู่ครบข้อต่อ ปึ้งอันนี้น็อตตรงน้ำยา coolant หม้อน้ำ อันนี้ในส่วนของน้ำมัน power น้ำมันเบรก มาดูได้นะมาดูตะเข็บทุกคันของเราได้แผ่นเพจเดิมๆไม่มีขยับเลยนะครับ เป็นเครื่องยนต์แบบ 2GD แบบโซ่ timing นะครับผมข้อดีคือไม่มีสายพาน timing แล้วเป็นโซ่แทนนะครับถ้าเกิดว่าเมื่อถึงระยะเวลาก็แค่ตั้งโซ่ใหม่ไม่ต้องเสียตังค์เปลี่ยนสายพาน timing ทีละหลายๆพันนะ อันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์แบบเดียวกันกับที่อยู่ในตัว Fortuner เลยนะครับผม โอเคปะเดี๋ยวผมอยากสรุปราคาให้ชมกันครับ โอเคครับ เจ้า Revo Rocco ที่อยู่ด้านหลังผมนี่ครับ ค่าสินสอดเนี่ยไม่ได้แพงเลยครับผม ราคาตั้งขายของผมนะตอนนี้นะอยู่ 827,000 บาทนะครับผม 827 ยังไม่ใช่ราคาสุดท้ายครับ ราคาสุดท้ายจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคุณลูกค้าใช้เงินจองเท่าไหร่ ผมลดเพิ่มให้อีก1เท่าตัวตามเงินจองของลูกค้าเลยนะ เรียกว่าแฟร์ๆเลยครับ คุณให้มาเท่าไหร่ ผมให้กลับเท่านั้นไม่งกครับ คุณวาง 5,000 ผมลด 5,000 คุณวาง 10,000 ผมลด 10,000 คันนี้สูงสุดอยู่ที่ 30,000 บาทนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็เรทดอกเบี้ยพิเศษผมยังมีให้นะ ถ้าเกิดใครดูแบบโปรใช้เงินออกรถ 100 บาท ผมก็มีเรทดอกเบี้ยพิเศษยังให้อยู่เหมือนกันนะ ก็เริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 ครับ พร้อมของแถมมากมายครับ ใครอยากรู้รายละเอียดของแถมมีอะไรบ้างนะครับผมเบอร์โทรด้านล่างตรงนี้ ทักเข้ามาได้นะครับ โทรมาได้เลยนะครับ ค่างวดก็อยู่ประมาณ ถ้าออกรถ 100 นะ ออกรถ 100 มาอยู่ประมาณ 15,000จะอยู่ประมาณ 15,000 แต่ถ้าเกิดจะใช้เงินดาวน์มากกว่านั้นก็เข้ามาได้เลยจัดการให้ครับ เพราะตอนออกป้ายแดงก็อยู่ประมาณเกือบล้านเหมือนกันนะ อยู่ 900,000 กว่าๆเหมือนกัน ถ้าเป็นตัวท็อปมันอยู่1.1 ล้าน ตัวขับ 4 นะ ตัว 2.8 ขับ 4 อันนี้ก็อยู่ประมาณ 9 ล้านไปปลายๆก็ตอนนี้ของเราครับให้คุณเป็นเจ้าของได้ในราคา 797,000 บาท ถ้ารวมโปรเข้ามาเล่นนะ คุณสามารถซื้อได้ในราคานี้เลยก็ประหยัดไปประมาณเกือบ 300,000 บาทนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าใครสนใจรถดีๆ คลิปดีๆ อย่างนี้ อย่าลืมกด Subscribe เอาไว้ด้วย แล้วก็เบอร์โทรด้านล่างโทรเข้ามาสอบถาม หรือว่าจะคอมเมนต์คุยกันในใต้คลิปอันนี้ก็ได้ครับผม สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วปักต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ